นิสสันโนตหนึ่งเดียวคันเดียวและเพิ่งเข้ามาในเต็นท์จ้า คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นเจ้าของมือเดียวลำดับเดียวมาจากป้ายแดงสังเกตที่ป้าย นี่มาจากสยามของสระแก้วเลยพี่น้องสยามวัฒนาสระแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทซึนะคะ วันนี้มากับ นิสสันโน๊ต 1.2 VL นะคะ เกียร์ออโต้ปี 18.19 นะคะ ราคาขายจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ได้นะคะ มีโปรช่วยผ่อนให้อีก 6 เดือนแรกผ่อนแค่ 3,200 บาท หลังจากหมดโปรไปแล้วค่อยไปผ่อนอยู่ที่ 7,700 บาทจ้า มาดูรถเลย ผ่อน 7,700 อยู่เลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นรถเก๋ง5ประตูนะคะแล้วก็ที่สำคัญปีใหม่พร้อมพี่น้อง เดี๋ยวดูข้างในกัน โอ้โห ปุ่ม push start เหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลยใส่ละกุญแจ มันอยู่ห่างมันก็สิบ่ติดได้พี่น้อง เห็นไหม ต้องเอามาใกล้ๆคันนี้นะคะ เลขไมล์หน่วย10อ๋อ 37,000นะคะ หน้าจอนะคะ ขนาดเล็กแต่เชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้ ระบบพวกแอร์ทั้งหลายเนี่ย จะเป็นสไตล์แบบดีไซน์วงกลมแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ เจ้าของคนเก่าน่าจะติดพรมด้านบนนี้มาทำให้ดูแลรักษาง่ายนะคะนี่ยังล่ะ โอ้ฝนบตกนี่สิอยากอันนี้เนาะ <laughs> กระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้า <laughs> ทั้งระบบเลยนะคะ
อยู่ดีก็เป็น
นั่นละสกีจักหน่อยนึงมันก็ไปแล้วพี่น้องรถมันใหม่เนาะกลิ่นยังหอมอยู่เลย เอามาเบิ่งฟังนี้สเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย เบาะสามารถพับลงได้พับขึ้นได้นะคะ นั่งได้กว้างๆอย่างนี้เนาะเอาผู้ใดมูเมากะนี่ละจับโยนลงข้างหลังเลยพี่น้องไอพับเบาะลงสิแล้วก็จับมูโยนลงไป โอ้ยเกะกะช่างมันเถอะ <laughs> ตูดเดิมท้ายเดิมบล็อกแม่แรงไม่เคยลงดินน็อตเดิมๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้สเกิร์ตเขาใส่เป็นของตกแต่งท่อ4ใบมานะ สวยมากๆ สภาพใหม่ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ คือเอามาแทบไม่ต้องเก็บงานเลยขายได้เลยนี่ เจ้ามามือนี่เฮ็ดสัญญาแล้วรับรถไปเลยนี่คอยว่านะคอยคิดนะ อ่ะ มาเบิ่งฟังพี่น็อตเดิมไม่มีแกะมานะคะ โอ้โห ใหม่กว่านี้ก็คือออกจากศูนย์ป้ายแดงแล้วแหละ จริง นี่ขนาดเอามายังไม่ได้ล้างยังใหม่ขนาดนี้เลย ห้องเครื่องนะคะ เครื่อง3สูบมันก็จะสั่นๆอย่างนี้แหละค่ะ เส้นมันกระตุกนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบ คันหน้าเดิมๆน็อตไม่มีแกะสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ แบตเตอรี่ยังเก่าไม่ต้องถามถึงตรงนี้เลยนะคะ โอเค ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ สิทธิพิเศษจาก SCC ก็จัดให้เหมือนเดิมนะคะ ค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบประกันนะคะ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวฟรีเบิร์ดทุกรายการ พี่น้องต่างจังหวัดบ่ต้องเสียเวลามาหอด SCC มอเตอร์สระแก้วคอยไปหาหอดหมองเลยนะคะ แล้วก็ผู้ใดสนใจเบอร์โทรนะซื้ออยู่ด้านล่างโพสต์นี่กดแสดงเพิ่มเติมเอาจังสิพอเบอร์ข่อย อยู่ด้านล่างโทรได้แอดไลน์ได้ต่างจังหวัดบ่ต้องมาให้สัญญาหอดถึงทีเลย แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนัดซื้อ SCC มอเตอร์สระแก้วให้นำเด้อทั้ง Facebook YouTube TikTok สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า